ครับวันนี้เราจะมามาเทสเหยื่อนะครับ เหยื่อซูเปอร์เย็ดเคนะครับ ตัวอย่างนี้เลยครับ จะเป็นแพ็คแพ็คสวยมากเลยครับ เป็น มีสติกเกอร์เลยนะครับ สติกเกอร์มีรางวัลด้วยนะครับนี่ สติกเกอร์มีรางวัลด้วยครับ ซูเปอร์เย็ดเคนะครับ เป็นของ เอ เจ Fox นะครับ ของน้า น้าเจมนะครับ ตัวนี้ เป็นใบเคาะนะครับ ใบเคาะ มาดูกันครับว่าจะมีผลงานไหมวันนี้เป็นหมายนี้เลยครับ หมายสวยๆนี่ครับ คลองน้ำแห้งนะครับ มาลองกันเลยครับ ว่าจะมีแต้มไหม หมายนี้ เอซูเปอร์เย็ดเค สองใบเหลียวใบเคาะ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ กัดลูกปลากัดลูกปลา กัดลูกปลาโชว์ มาดูหมายนี้ครับ หมาย คลอง น้ำแห้ง มาดูกันว่าจะมีแต้มไหม ยึดขี้ หรือยังยึดขี้ ใส่ลูกไว้ด้วย ครับเมื่อกี้ เอาไหมครับ น่าจะไซโลนะครับเมื่อกี้ ยึดเข้เอาไม่อยู่ กัดไม่โดน ยึดเข้ ไปไหนแล้ววะ ไปโลแล้วนะเมื่อกี้ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับพี่น้อง เย็ดเค เย็ดเคครับพี่น้อง เย็ดเคเล่นแล้วครับ ลากมา เย็ดเค เย็ดเคโดนแล้วซุปเปอร์เย็ดเค เฮ้ย ใส่โลไหม โอ้ หลุดนะ นี่ครับ หลุดแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอเค โอ้ ใส่โลแล้วครับพี่น้อง เย็ดเคได้เรื่องแล้วครับ ตัวนี้แหละ กัด โอ้ กัดเป็นเย็ดเคเลยครับ ซุปเปอร์เย็ดเคครับตัวนี้ โอ้ ใสสวยเลยครับ ใสรูเลยครับ ก็จัดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับซุปเปอร์เย็ดเคนะครับ เห็นไหม ซุปเปอร์เย็ดเคครับ ใสโลเลยครับ มันก็เป็นหมายคลองนะครับ เมื่อกี้ผมตีไปไม้แรก มันกัดกัดไม่โดนนะครับ พอผมก็ย้ำย้ำไปเรื่อยๆครับ เอาจนได้นะครับ ใส่รูเลยครับตัวเบิ้ลเริ่ม ครับ เหยื่อก็เป็นเย็ดเคนะครับซุปเปอร์เย็ดเค เอ จี Fox ของน้า เจม กบติดปีกนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม